อ่า อืม อร่อย <laughs> เหมือนกินน้ำแข็งเลย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย โอ้ เช้าวันที่สี่ของเรานะครับ กำลัง เดินทางออกจากที่พักนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
เช้านี้เรากำลังจะออกจากโรงแรม PersHotel จากเมืองเกโลเดินทางไปสู่เมืองฟลอมนะครับ ระหว่างเส้นทางการเดินทางจากเมืองเกโลไปสู่เมืองฟลอมนะครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยหิมะปกคลุม ขาวโพลนเต็มตลอดสองข้างทาง เรากำลังเดินทางเพื่อไปขึ้นรถไฟขบวนพิเศษ หรือเรียกว่าเส้นทางสายโรแมนติกนะครับ ระหว่างการเดินทางเราได้นั่งชมบรรยากาศรอบๆทั้งสองข้างทาง อย่างสบายใจและเพลิดเพลินมากๆครับ เมืองฟลอมหรือฟลัมเป็นเมืองเล็กๆของประเทศนอร์เวย์ในเขตภูมิภาคของซองน์ฟยอร์ดหรือเป็นศูนย์กลางแห่งฟยอร์ดนอร์เวย์ การเดินทางมาเพื่อได้สัมผัสบรรยากาศใกล้ชิดของฟยอร์ดที่มีความยาวและลึกที่สุดในโลก นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเพื่อนั่งรถไฟขึ้นไปชมวิวบนภูเขากันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางหิมะนะครับ หิมะกำลังตก โอ้เย็นเชียบ ตอนนี้อากาศที่เราอยู่ประมาณลบเจ็ดองศานะครับ หนาวมาก ว้าว ไม่รู้ว่าเห็นหิมะไหม อยากกินหิมะอะ หิมะ หิมะ หิมะเข้าปาก อ่า อืม อร่อย <laughs> เหมือนกินน้ำแข็งเลย
หลังจากรถบัสได้จอดให้เราลงไปชมบรรยากาศหิมะกันอย่างเต็มอิ่ม เราก็ได้จัดรูปถ่ายกันพอหอมปากหอมคอ และหลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางไปสู่เมืองฟลัมเพื่อไปขึ้นรถไฟและไปลงเรือล่องเรือกันต่อไปนะครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นรถไฟด้วยนะครับ ดูที่สถานีก่อน ไปเดี๋ยวไปหลบฝนด้านในก่อน ตอนนี้ฝนตกพรำๆนะครับ ชืด ระหว่างรอรถไฟนะครับ เราก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆ เก็บตกพลำๆ
Flamsbana ขบวนรถไฟที่จะนำท่านมุ่งสู่เมืองแฟลม เมืองที่ล้อมรอบด้วยหุบเขา อันเป็นที่ตั้งของฟยอร์ดมรดกโลก เส้นทางรถไฟที่จะพาท่านไปพบกับธรรมชาติอันน่าเหลือเชื่อของนอร์เวย์ กับขบวนในฝันสุดโรแมนติก ติดอันดับในยุโรปที่ใครมาก็ไม่ควรพลาดนะครับ Flamsbana เป็นขบวนรถไฟสายหนึ่งในนอร์เวย์ ซึ่งถูกจัดให้เป็นหนึ่งในรถไฟชมวิวทิวทัศน์ที่ดีและสวยที่สุดในโลก โดยสมาคมผู้โดยสารรถไฟระหว่างประเทศ รถไฟขบวนนี้แยกตัวมาจากรถไฟสายหลักออสโลเบอร์เกน โดยจะเชื่อมระหว่าง Myrdal ไปจนถึงแฟลม ซึ่งเป็นเมืองกลางหุบเขาที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของนอร์เวย์ โดย Flamsbana นั้นถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยโลกครั้งที่สอง ทำให้ตัวรถไฟถูกออกแบบให้คงกลิ่นอายในอดีต
นะครับ เข้าไปดูสถานีด้านในกัน
ตัวรถไฟสีเขียวแก่ ที่มีรูปทรงลักษณะคล้ายรถไฟฮอกวอตส์ที่หลายคนเคยเห็นในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ ภายในตกแต่งด้วยผนังไม้และเบาะที่นั่งสีแดง แกมส้มติดหน้าต่างบานใหญ่ที่พร้อมทำให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศและทิวทัศน์ตระการตาข้างทาง ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นรถไฟด้วยความตื่นเต้นนะครับ พร้อมกับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ในอดีต ก่อนและขณะที่มีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเส้นนี้และเส้นอื่นๆนั้น ผู้คนที่ต้องการสัญจรจากเมืองต่างๆด้วยม้าและเกวียนในการขนของหรือบรรทุกคน ซึ่งกินเวลานานทั้งวัน บางวันในช่วงฤดูร้อน แม้แต่ในอดีตก็ยังมีเกวียนนักท่องเที่ยวมากถึง สามสิบถึงสี่สิบ เกวียน ที่เดินทางมาเยี่ยมชมฟยอร์ดในเมืองฟลอม ดังนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางไปเที่ยวชมฟยอร์ดอันเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศได้ การก่อสร้างขนส่งสาธารณะแบบรางจึงเริ่มจากเส้นทางรถไฟในเมืองฟลอมแห่งนี้
ลงไปเก็บบรรยากาศด้านล่างหน่อย ว้าว
โดยปัจจุบันรถไฟที่ให้บริการขบวนของ Flamsbana นั้นประกอบที่ต่อด้วยตู้โดยสารรวมทั้งหมด สิบสอง ตู้ โดยทุกตู้โดยสารที่ใช้บรรทุกผู้โดยสารนั้นจะตกแต่งด้วยการตกแต่งแบบคลาสสิกคงกลิ่นอายรถไฟสมัยศตวรรษที่สิบเจ็ดไว้
หลังจากเราลงมาจากรถไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็ไปยังสถานที่ต่อไปนะครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังจากลงรถไฟกันมา
รู้สึกหิว
รู้สึกหิว
ตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันครับ
อ๋อ แล้วคนนี้ล่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
มาก แต่ไม่หนาวเท่าที่คิดนะ ตอนแรกติดลบนึกว่ามันจะหนาวกว่านี้ บอกไม่หนาวเท่าที่คิดแต่เสื้อผ้าเขาหนามาก
เออ แน่นมากครับสภาพ ไป เราเข้าไปหาอะไรกินข้างในกันก่อนนะครับ พร้อมลงเรือไหมครับ ตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ประมาณ หนึ่งองศา
หนึ่งองศา
ใช่
แต่ชิวๆใช่ไหมครับ
ชิลๆครับ ชินแล้วครับ
พอมันไม่มีลม พอมันไม่มีลมมันก็เลยไม่ค่อยหนาว
อืม หลังจากเรากินข้าวเที่ยงอะไรกันเสร็จนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นรถไฟกันมาตอนนี้กำลังรอไปขึ้นเรือต่อ ใช่ ไปดูความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติกัน เป็นเหมือนแบบจุดไฮไลท์เลยนะครับ จุดที่แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเที่ยวที่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยจริงๆหรือเปล่า ไป เดี๋ยวไปดูกัน
ว่างตรงไหนก็นั่งได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่มีใครไล่ที่ไม่มีไม่มีนะไออะไรนะ
เลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยครับ เราเข้าเรือมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป survey ดูชั้นบนหน่อย ไปดูด้านนอกกัน ไป
ฟยอร์ด บริเวณทางภูมิศาสตร์ของช่องทางน้ำที่ยาวและแคบ ที่ถูกประกบด้วยริมฝั่งที่สูงชันอันเกิดจากกิจกรรมของธารน้ำแข็ง เกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งบนที่ราบหุบเขาที่มีชั้นหินแข็งโดยรอบ โดยที่ราบหุบเขาโดยส่วนมากนั้นมักจะเกิดตั้งแต่ในสมัยยุคน้ำแข็งที่ผ่านมา การละลายของธารน้ำแข็งร่วมกับการเด้งตัวกลับของเปลือกโลก
มันมีอีกมันมี
เนื่องจากการหายไปของน้ำแข็งและตะกอนจำนวนมาก
เดิน
ซึ่งการเด้งตัวกลับของเปลือกโลก เกิดจากการที่น้ำหนักจำนวนมากกดทับบริเวณหนึ่งของเปลือกโลก จนเกิดการยุบตัวและเมื่อตำแหน่งของน้ำหนักย้ายหรือหายไป ตำแหน่งที่ผิวโลกยุบตัวลงก็จะเด้งกลับอย่างช้าๆ โดยการเด้งกลับนี้บางกรณีมีความเร็วยิ่งกว่าระดับน้ำที่สูงขึ้นเสียอีก ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเนื่องจากโลกพ้นจากยุคน้ำแข็ง โดยส่วนมากใต้พื้นน้ำของฟยอร์ดจะต่ำกว่าพื้นทะเลที่ติดกับมัน ตัวอย่างเช่น ซองน์ฟยอร์ดในนอร์เวย์มีความลึกสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปด เมตร หรือ สี่พันสองร้อยหกสิบห้า ฟุต ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเลยทีเดียวนะครับ เนียรอยฟยอร์ดได้รับการยอมรับว่าเป็นฟยอร์ดที่อยู่ห่างไกลที่สุด และสวยงามที่สุดในส่วนที่เป็นฟยอร์ดสาขาของซองน์ฟยอร์ด ซึ่งเป็นฟยอร์ดที่ใหญ่ที่สุดในนอร์เวย์ ระยะทางยาว สิบเจ็ด กิโลเมตร และจุดที่แคบที่สุดกว้างแค่สองร้อยห้าสิบเมตร
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือครับ
โดยยังเป็นฟยอร์ดที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกอีกด้วยนะครับ
วางแล้วกำลัง
นอกจากนี้ล่องเรือในซองน์ฟยอร์ดที่ได้ชื่อว่าเป็น King of Fjord และได้นับว่าเป็นฟยอร์ดที่ลึกเข้ามาในแผ่นดินมากที่สุดด้วยความยาวกว่า สองร้อย กิโลเมตร ครั้งหนึ่งได้มาเที่ยวมาหาประสบการณ์แบบนี้ นับว่าเป็นการใช้ชีวิตที่คุ้มค่ามากๆเลยครับ อย่างที่เขาว่าไว้นะครับ อย่ารอให้แก่แล้วค่อยไปเที่ยว เพราะคุณอาจจะทำได้แค่ลุกไปเยี่ยวนั่นเองครับ
อ่าเราไปดูของ souvenir ด้านในกันบ้าง มีอะไรบ้างนะ มีเสื้อ เสื้อแล้วก็เสื้อ นี่เป็นพวกหมวกถุงมือไหมพรม
Well, we the boat and we need to go back to farm. I don't know how to do that.
อืม แก้ว ไปเดินทางต่อดีกว่า เราถึงที่พักกันแล้วนะครับ สำหรับคืนวันที่สี่วันนี้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมโรงแรมกันก่อน ปึ๊บ โอเคครับ ยังไงสำหรับคลิปวันที่สี่วันนี้เดี๋ยวเราขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปวันที่ห้าพรุ่งนี้ใหม่ เช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน